เลย หยุด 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 เจ็ด
ด้วยขบวนแห่จ้อจ๊างนะครับ จ้อจ๊าง
เจ้า
ครับ ขณะนี้ ตามลำดับครับ
หันชายมาลัยออกมาครับ
บาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในโอกาสคล้ายวันสิ้นพระชนม์ นิรันดร์ ควรไม่ควรแล้วแต่โปรด
เทพารักษ์ทั่วทั้งโลก มนุษย์พุทธทรง วัน โปรดสัตว์นั้นพ้นจากสงสาร